สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ อยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ เดี๋ยวจะพามาดู อ่ารถที่ใส่เทอร์โบนะครับ ดันงานฝุ่นๆแบบนี้นี่ ถ้าไม่มีกรองสองชั้นนี่ฝุ่นจะเยอะขนาดไหนครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าฝุ่นมากแล้วนะครับเนี่ย โอ้ดูดันเกียร์สองครับ โอ้ว้า ขี่รถทางเรียบครับผม นี่ครับ M ตระกูล เอ็ม ยู สี่เก้า ก็จะเหมาะกับงานใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ งานดันงานที่แข็งๆครับผม ก็เป็นว่ารถเป็นรถที่มีขนาดใหญ่ครับน้ำหนักเยอะ ถ้าถ้าเน้นงานดันนะครับ ถ้างานไร่งาน อย่างกรณีปลูกมันอะไรเงี้ยก็รุ่น L ครับ รุ่น L จะครบวงจรมากกว่านะครับ แต่ถ้าไร่อ้อยก็ตัวนี้เลยครับแนะนำ เอ็ม ยู สี่เก้า เลยครับ เพราะว่า อ่า แรงยกนะครับจะยกได้เยอะครับ เช่นอย่างเครื่องปลูกอ้อยครับ คันนี้ก็หมดลูกหมากไปข้างละ ตัวที่สามแล้วครับ รถ ปีเศษๆครับผม
แปดร้อยชั่วโมง
แปดร้อยชั่วโมงแปดร้อยเฮ้ย
อืม แปดร้อย
โอ้ค่ะอ่า เอส พี ครับเตือนหน่อย
เรานี่เตือนเลย
หกร้อยหกสิบเลย
ทำโดยชุดใหญ่เลย
เรื่องชุดใหญ่มั้ยเซล
อืม นั่นเลย
มาเปิ้ลเจียงบ้านนี่
ลาเมนคันเลย
มาเมียนคลันมาเมียนโกรเมียนไฮดรอลิกเฮยหน่อย คันมุกเกมมันปโดกิทาปโดประมวยรวย
กี่กำปโดรู้
โอ้ปโดประใบรวยกิทาปโดประใบรวย ประใบอ่ะไม่แปดร้อยชั่วโมงอ่ะ
มือกรองแล้ว
อ่ะสัน เดี๋ยวบันประปิลนาทีสัน ติดปรามนาที เอ๋โทกิมเศร้าลึงวะ กิเลี้ยงสำไงเลย
เอ๋เปโตร
จูดเลยหรือเลียง
เปโตร ดานานุจูดเลย
อันนั้นก็ตัวกันนายเจ๊
บาท
เตรียมกัดไดเองดิ
ไม่ค่อยไปกันได้เนาะ
โอ้
เต้นองฟองน้ำนะ
อ๋อ
ลองแบบจุ่มๆแล้วลองลองดูจูนแต่ลองดูให้ขึ้นสอนในก็จำจูด พอจูนนั่นเต้ไปถึงสามสิบวิหรอก
อ๋อ
ไม่สอบถูกไหมนะ เราปักครั้งไปกัดเดกัดสเตนเลสหลัง พอแต่ไปจับเอาน้ำ
เจ๊เจ๊นังได้นาบานจรนเอ็ดดิ้งแต่แต่แต่จรน
ลองลองดะยังติงตอลโลนะนองจะเป็ดโปรดะนอนในลองอยู่ อันนี้เรื่องจานสี่เหลี่ยมไหมนะ
อ๋อเออ
ในลองอยู่จับอาบอลดึงๆมีแต่จุ่มจุ่ม
อ๋อบอลรึงเวีย
ลองจับตร มีแต่จุ่มต้องอ่อย
ว้าวใส่กันนึงแล้วครับ ดินเต็มผานครับผม ดินไม่ขาด สามร้อยกิโลนะครับ ขาดมาแบบเต็มผานเนี่ยยี่ถึงหรือเจ๊
แอปได้คอมเมนต์มือแต่เจริญเจริญ
ฮะ คือรถแต่ละรุ่นของ Kubota เนี่ยเขาทดสอบมานะครับ คือถ้าใครได้เห็นการทดสอบเนี่ยจะรู้เลยครับว่า ลงทุนเยอะแค่ไหนครับกับการทดสอบ เพื่อ ให้ได้ tractor ที่มีคุณภาพนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบครับ คนเราชอบไม่เหมือนกันครับ บางคนก็ชอบขาวๆอวบๆเย้ บางคนก็ชอบดำๆผอมๆครับ
อะไรนี่
ฮะ ใช่หรอ
อนุพงษ์อะไร
อนุพงศ์ อนุพงศ์เกมประโคน
ห้าเจ็ดอนุพงษ์
อ๋ออ่ะเสียนุยนะ
อ๋อบ้าห้อง
เสียนุยประมาณประพาเลยนะประพาตุยเตอ
มือบะนะนี่รอยเราไปอยู่นะ
เออ
ตะพาลอยบะหนู
แต่วิบดาตะพาพรวนธรรมดาใบยิบสี่เนี่ย
อีบะบ้านมาบดมันบะเตรกนะ
บ้าตรา
มันบะบอลสิง
กลองกี้ก็บ้าหรอวะ
อืมสตนีไง
กี้กลองกี้ก็บ้าเจียงมือ
ลองฟุ้นนู่น
ฮะ
ทีวีย้อนลองละฟิล์มกระจกเด้ง นี่จะมาบอกเจ๊เขานี่
มีแต่ย้อนแสงเลย
อืม
กล้าท้าท้าแข่งนะครับสาม สามหกสี่ศูนย์ ละเมอจอยเอามาดวนครับ แหมต้องให้ดันก่อนเลยหนึ่งชั่วโมง เย่ ตอนนี้ก็ละเมอจอยเขาก็เป็นเท่าแก่รถดำไปแล้วครับ
ปีหน้าเขาก็ออกรถดำแล้ว
อืม
ปีนี้ออกเมีย
<laughs> โอ้ดูครับ
ลื่นแต่เนาะ
ลื่นเลยเออยังห้าศูนย์หรอ ห้าศูนย์บันดันเกสามเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสเกฟลุกจะพาไปดูดูฝุ่นครับ <laughs> ตอเกสั่งหยุดแล้วครับเออ
เออ
เท่
เราไปมูไทย
เพื่อเรามากวนได้
พอแล้ว
โอ้ เต็มดูดเลย นี่ครับไม่มีไม่มีกรองตัวที่สอง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ
เบิร์นเจ
ฮะ
จะนับ อีกไหมนะ
วู้ นี่นี่ยูบลาเนี่ย
นี่กดเลยยิ้มตอนมาช่วงนี้ อืม
ดูครับโอ้โห สุดจัด นี่ครับใส่เทอร์โบแบบนี้แหละ โอ้โห
เออเออ
<laughs> คนที่มีเทอร์โบก็ ถ้าจะให้ดีก็ใส่กรองเปียกครับ นี่ไม่ถึงชั่วโมงนะครับเนี่ย
นี่ยังมันได้รอบชั่วโมงนะเนี่ย
คือเคาะทั้งวันอะ คือเคาะทั้งวันเลยนะครับเนี่ย
มีสองตัวโคกแนวสองสองตัวทั้งวัน
มีมีกรองสองตัว ตัวหนึ่งก็เอาไปเป่าครับตัวหนึ่งก็ทำงานก่อน
ต้องใส่กรองปี ก็ตะกี้ได้ไหม
อืม
มันตันเรามาสมอง ดูมันนั่น
หน่อย นี่จะตะพล่มเลย หรือกลัว
เห็นละละวิ่ง
กลัวจะเห็นเลย โอ้ยดูดคลังนะ
ดูลงละปิงดูแต่เวียมเต้นโจกันน้อง ดูโดนต่างกรองนะ
อืม
ปกติไปดูตัวนังกรองเนี่ย
เทปเป็น เทปเป็นปีเจนหน่อย
ปกติไปดูไปดูตัวต่างกรองเนี่ย
นี่ครับผม โอ้โหสุดจัด
อืมเริ่ม
ถอดเทอร์โบขายครับ
เย็นตีเลย
ฮะ
มันจำกันนาน
โอเคครับคลิปนี้ก็สั้นๆครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ